นายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าได้รับการประสานจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เขื่อนรัชประภาว่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจะหยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติจากพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียหรือ เจ ดี เอ เอ หนึ่งแปด เพื่อบำรุงรักษาแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติซึ่งจะส่งผลให้ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ตามกำลังผลิตปกติจึงจำเป็นต้องระบายน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเสริมสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันละ สิบถึงยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งอาจส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนสูงขึ้นจึงให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่อาศัยอยู่ท้ายเขื่อนรัชประภาบริเวณคลองแสงคลองยันคลองพุมดวงแม่น้ำตาปีรวมทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังให้เฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ให้เตรียมความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุทั้งอุปกรณ์เครื่องจักรกลและกำลังเจ้าหน้าที่ให้พร้อมปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้านนายชวริต วิชิระประเสริฐผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภากล่าวว่าโดยปกติจะมีการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเกษตรประมงและการท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำรวมทั้งติดตั้งโทรมาตรตลอดลำน้ำเพื่อให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำรู้ถึงระดับน้ำพร้อมแจ้งเตือนผ่านผู้นำชุมชนด้วย
เราก็ยังมีการเฝ้าระวังระดับน้ำในเขื่อน แล้วก็มีระบบโทรมาตรซึ่งดูว่าน้ำที่เราระบายไปมีผลกระทบต่อชาวบ้านยังไง ซึ่งโดยปกติในเขื่อนรัชประภาสามารถเดินได้เต็มที่แต่ละวันก็คือ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งในช่วงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เดินประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ก็คงจะไม่มีปัญหาเรื่องกับระบบท้ายน้ำครับ
ทั้งนี้ผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภายืนยันว่ากฟผ.มีระบบไฟฟ้าสำรองอื่นๆทั้งไฟฟ้าพลังน้ำโรงไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งมีกำลังการผลิตเพียงพอและมีระบบสายส่งจากภาคกลางเข้าไปช่วยจึงขอให้ประชาชนมั่นใจว่าระบบไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้จะมีความมั่นคงเพียงพอไม่กระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนนภศรแก้วคำรายงาน